เนาะ นะคะ แต่การทำงานของเราเนาะบางครั้งเราก็ไปเจอ หลายๆท่านที่ เปลี่ยนบุคลิกตัวเองส่วนตัว ถ้าเราไปพูดอยู่ข้างนอกเขาว่าเรา ถ้าภาษาอีสานบ้านเฮาก็ว่าเอ้า คนอีหยังจังเว้าอยู่ผู้เดียว พอเนาะ นะคะ แต่การทำงานของเราเนาะบางครั้งเราก็ไปเจอ หลายๆท่านที่ เปลี่ยนบุคลิกตัวเองเราไม่เคยทำ แต่ก็ทำให้เรามีรสชาติได้เพื่อนๆเนาะ ได้ขำได้หัวเราะ บางครั้งนั่งมองตัวเองนะคะก็ขำขำนะคะไม่เพื่อนๆได้หัวเราะหรือว่าบางคนร้องเพลงไม่เป็นก็มาเป็นนักร้องแต่เราก็ยังประมาณนี้เนาะก็ขำตัวเองอยู่ได้เพื่อนๆ ทำงานในเฟซไงแม่เล็กก็บอกไปเนาะเขาก็ขำเขาก็หัวเราะเรา เพื่อนๆหลายๆท่านเป็นแบบแม่เล็กไหมพอเราพูดบอก เคยมีคนถามเพื่อนๆไหมว่า ทำอะไรกัน เป็นยังไงนะคะ แม่เล็กก็จะตอบเราไม่เคยทำ แต่ก็ทำให้เรามีรสชาติได้เพื่อนๆเนาะ ได้ขำได้หัวเราะ บางครั้งนั่งมองตัวเองนะคะก็ขำขำนะคะเราไม่เคยทำ แต่ก็ทำให้เรามีรสชาติได้เพื่อนๆเนาะ ได้ขำได้หัวเราะ บางครั้งนั่งมองตัวเองนะคะก็ขำขำนะคะได้ขนาดนี้เนาะนะคะไม่ค่อยได้พูดกับคนก็มาพูด บางครั้งแม่เล็กก็นั่งขำตัวเองเนาะ เวลาจะทำงานส่วนตัว ถ้าเราไปพูดอยู่ข้างนอกเขาว่าเรา ถ้าภาษาอีสานบ้านเฮาก็ว่าเอ้า คนอีหยังจังเว้าอยู่ผู้เดียว เพราะ เคยมีคนถามเพื่อนๆไหมว่า ทำอะไรกัน เป็นยังไงนะคะ แม่เล็กก็จะตอบเขาว่า กำลังทำ เป็น creator อยู่เขาก็บอก creator เป็นแบบไหน เขาอยากรู้ว่าได้ขนาดนี้เนาะนะคะไม่ค่อยได้พูดกับคนก็มาพูด บางครั้งแม่เล็กก็นั่งขำตัวเองเนาะ เวลาจะทำงานที่เราไม่เคยทำ แต่ก็ทำให้เรามีรสชาติได้เพื่อนๆเนาะ ได้ขำได้หัวเราะ บางครั้งนั่งมองตัวเองนะคะก็ขำขำนะคะไม่เพื่อนๆได้หัวเราะหรือว่าบางคนร้องเพลงไม่เป็นก็มาเป็นนัก creator เป็นแบบไหนเขาบอก ก็เลยบอกว่าก็ creator เป็นแบบไหนเขาบอก ก็เลยบอกว่าก็ ร้องนักร้องจำเป็น นะคะนักร้องจำเป็น ถามว่า จำเป็นไหมที่ต้องร้อง ก็เราไม่เคยทำ แต่ก็ทำให้เรามีรสชาติได้เพื่อนๆเนาะ ได้ขำได้หัวเราะ บางครั้งนั่งมองตัวเองนะคะก็ขำขำนะคะทีหนึ่งก็ต้องไปแอบ หรือไม่ก็เข้ามาอยู่ในห้องอย่างนี้นะคะก็คืออยู่ในห้องสอบเขาว่า กำลังทำ เป็น creator อยู่เขาก็บอก creator เป็นแบบไหน เขาอยากรู้ว่า เราทำงาน เป็น creator เขาก็ขำนะคะแล้วก็ ก็คงเป็นเรื่องที่สร้างสีสันให้เขาได้เหมือนกันแต่เราก็ยังประมาณนี้เนาะก็ขำตัวเองอยู่ได้เพื่อนๆ ร้องนักร้องจำเป็น นะคะนักร้องจำเป็น ถามว่า จำเป็นไหมที่ต้องร้อง ก็ตนตัว ถ้าเราไปพูดอยู่ข้างนอกเขาว่าเรา ถ้าภาษาอีสานบ้านเฮาก็ว่าเอ้า คนอีหยังจังเว้าอยู่ผู้เดียว เพราะ เคยมีคนถามเพื่อนๆไหมว่า ทำอะไรกัน เป็นยังไงนะคะ แม่เล็กก็จะตอบตัว ถ้าเราไปพูดอยู่ข้างนอกเขาว่าเรา ถ้าภาษาอีสานบ้านเฮาก็ว่าเอ้า คนอีหยังจังเว้าอยู่ผู้เดียว พ่อไปเติมเต็มอยู่แต่ตัวแม่เล็กเองตอนนี้กำลังเริ่มจะไม่เต็ม เริ่มจะทำอะไรที่แบบสิ่งที่ creator เป็นแบบไหนเขาบอก ก็เลยบอกว่าก็ เราไม่เคยทำ แต่ก็ทำให้เรามีรสชาติได้เพื่อนๆเนาะ ได้ขำได้หัวเราะ บางครั้งนั่งมองตัวเองนะคะก็ขำขำนะคะพ่อบอล่ะเต็มบอล่ะ หลายๆคนก็บอกว่าไปเติมเต็มให้กันหน่อยเด้อไปเติมเต็มให้บ้านโน้นบ้านนี้ก็ไปอยู่นะคะแม่เล็กบอกเขาว่า กำลังทำ เป็น creator อยู่เขาก็บอก creator เป็นแบบไหน เขาอยากรู้ว่าเราไม่เคยทำ แต่ก็ทำให้เรามีรสชาติได้เพื่อนๆเนาะ ได้ขำได้หัวเราะ บางครั้งนั่งมองตัวเองนะคะก็ขำขำนะคะไม่เพื่อนๆได้หัวเราะหรือว่าบางคนร้องเพลงไม่เป็นก็มาเป็นนัก ทักทายช่วงบ่ายๆค่ะเพื่อนๆสวัสดีชาว creator สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องบิ๊กมาเธอเล็กหรือ ทักทายช่วงบ่ายๆค่ะเพื่อนๆสวัสดีชาว creator สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องบิ๊กมาเธอเล็กหรือ เราทำงาน เป็น creator เขาก็ขำนะคะแล้วก็ ก็คงเป็นเรื่องที่สร้างสีสันให้เขาได้เหมือนกันเขาว่า กำลังทำ เป็น creator อยู่เขาก็บอก creator เป็นแบบไหน เขาอยากรู้ว่าเขาว่า กำลังทำ เป็น creator อยู่เขาก็บอก creator เป็นแบบไหน เขาอยากรู้ว่า เคยมีคนถามเพื่อนๆไหมว่า ทำอะไรกัน เป็นยังไงนะคะ แม่เล็กก็จะตอบ เคยมีคนถามเพื่อนๆไหมว่า ทำอะไรกัน เป็นยังไงนะคะ แม่เล็กก็จะตอบครีเอเตอร์เป็นแบบไหนเขาบอก ก็เลยบอกว่าก็ จากกายคนที่เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ก็มาเป็นคนที่ มีมุกตลก เฮฮาทำได้ทุกอย่างนะคะ แม่เล็กไม่เคยร้องเพลงก็มาร้องไม่เคยเต้นก็มาเต้น ก็เปลี่ยนแม่เล็กส่วนตัว ถ้าเราไปพูดอยู่ข้างนอกเขาว่าเรา ถ้าภาษาอีสานบ้านเฮาก็ว่าเอ้า คนอีหยังจังเว้าอยู่ผู้เดียว ร้องนักร้องจำเป็น นะคะนักร้องจำเป็น ถามว่า จำเป็นไหมที่ต้องร้อง ก็ครีเอเตอร์เป็นแบบไหนเขาบอก ก็เลยบอกว่าก็ ทำงานในเฟซไงแม่เล็กก็บอกไปเนาะเขาก็ขำเขาก็หัวเราะเรา เพื่อนๆหลายๆท่านเป็นแบบแม่เล็กไหมพอเราพูดบอก จากกายคนที่เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ก็มาเป็นคนที่ มีมุกตลก เฮฮา เคยมีคนถามเพื่อนๆไหมว่า ทำอะไรกัน เป็นยังไงนะคะ แม่เล็กก็จะต้องแม่ใหญ่เล็กมายืนยันตัวตนนะคะกับคุณ AI มาพบปะพูดคุยตามภาษาชาวครีเอเตอร์มือใหม่เนาะ เพื่อนๆทีหนึ่งก็ต้องไปแอบ หรือไม่ก็เข้ามาอยู่ในห้องอย่างนี้นะคะก็คืออยู่ในห้องครีเอเตอร์เป็นแบบไหนเขาบอก ก็เลยบอกว่าก็ ไปเติมเต็มอยู่แต่ตัวแม่เล็กเองตอนนี้กำลังเริ่มจะไม่เต็ม <laughs> เริ่มจะทำอะไรที่แบบสิ่งที่ได้ขนาดนี้เนาะนะคะไม่ค่อยได้พูดกับคนก็มาพูด บางครั้งแม่เล็กก็นั่งค้ำตัวเองเนาะ เวลาจะทำงานได้ขนาดนี้เนาะนะคะไม่ค่อยได้พูดกับคนก็มาพูด บางครั้งแม่เล็กก็นั่งค้ำตัวเองเนาะ เวลาจะทำงานท่านแต่เราก็ยังประมาณนี้เนาะก็ขำตัวเองอยู่ได้เพื่อนๆ เราทำงาน เป็นครีเอเตอร์เขาก็ขำนะคะแล้วก็ ก็คงเป็นเรื่องที่สร้างสีสันให้เขาได้เหมือนกันร้องนักร้องจำเป็น นะคะนักร้องจำเป็น ถามว่า จำเป็นไหมที่ต้องร้อง ก็ร้องนักร้องจำเป็น นะคะนักร้องจำเป็น ถามว่า จำเป็นไหมที่ต้องร้อง ก็ตอบเขาว่า กำลังทำ เป็น creator อยู่เขาก็บอก creator เป็นแบบไหน เขาอยากรู้ว่าทำงานในเฟซไงแม่เล็กก็บอกไปเนาะเขาก็ขำเขาก็หัวเราะเรา เพื่อนๆหลายๆท่านเป็นแบบแม่เล็กไหมพอเราพูดบอกพ่อบอล่ะเต็มบอล่ะ หลายๆคนก็บอกว่าไปเติมเต็มให้กันหน่อยเด้อไปเติมเต็มให้บ้านโน้นบ้านนี้ก็ไปอยู่นะคะแม่เล็ก เคยมีคนถามเพื่อนๆไหมว่า ทำอะไรกัน เป็นยังไงนะคะ แม่เล็กก็จะตอบได้ขนาดนี้เนาะนะคะไม่ค่อยได้พูดกับคน